ความเคลื่อนไหวของสมาคมกีฬามวยไทยสมัครเล่นนะคะที่ล่าสุดนี้เดินหน้าเตรียมที่จะยื่นให้กีฬามวยไทยเข้าไปเป็นโปรแกรมกีฬาเลือกในโอลิมปิกเกม 2024 นะคะที่ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าเจ้าภาพเป็นใครแต่ก็คือเหลือเมืองที่เสนอตัวเองเป็นเจ้าภาพอยู่
ครับ
3 เมืองแล้วนะคะ
ครับ
ครับก็มีปารีสนะครับมี LA มีบูดาเปสต์ที่เสนอชื่อเป็นเจ้าภาพโอลิมปิกเกมแต่ว่าเดี๋ยวมาดูเรื่องของมวยไทยในโอลิมปิกกันหน่อยนะครับว่ายังไงบ้าง
ค่ะ ค่ะ
หลังจากที่คณะกรรมการโอลิมปิกสากลหรือว่า IOC นะครับประกาศรับรองมวยไทยเป็นสมาชิกชั่วคราวของการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกเกมส์ในระยะเวลา 3 ปี ล่าสุดครับดร.ศักดิ์ชัยทัพสุวรรณนะครับนายกสมาคมกีฬามวยไทยสมัครเล่นแห่งประเทศไทย และก็ประธานสหพันธ์มวยไทยสมัครเล่นนานาชาติหรือว่า IFMA ครับก็ได้มีการเปิดเผยว่าขั้นตอนต่อไปของ IFMA จะต้องจัดมวยไทยทุกด้านเพื่อสร้างความเชื่อมั่น หากมวยไทยได้รับการบรรจุเข้าไปในกีฬาโอลิมปิกเกมนะครับ ประเทศไทยจะได้รับประโยชน์มหาศาลเลย และก็เชื่อว่ารัฐบาลไทยจะให้การสนับสนุนเพื่อให้มวยไทยนั้นเป็นกีฬาสากลนะครับในระดับเดียวกับเทควันโด
ค่ะ
ยูโด ที่ตอนนี้บรรจุไปในการแข่งขันโอลิมปิกเกมตั้งนานแล้วนะครับ
ค่ะ
ครับ โดยที่การวางแผนในการพัฒนามวยไทยนับจากนี้นะครับจะต้องสร้างบุคลากรมวยไทยรวมทั้งเพิ่มจำนวนชาติสมาชิกจากเดิมตอนนี้ 130 ประเทศนะครับเพื่อสร้างเครือข่ายให้มากขึ้นเป้าหมายอยู่ที่การแข่งขันโอลิมปิกเกม 2024 นะครับเนื่องจากปี 2020 ที่โตเกียวได้ข้อสรุปจำนวนชนิดกีฬาไปแล้วโดยจะยื่นใบสมัครเป็นกีฬาเลือกของเจ้าภาพจัดการแข่งขันโอลิมปิกเกม 2024 นะครับแต่ยังต้องการแข่งขันในกีฬาอื่นอีกหลายทัวร์นาเมนต์ทั่วโลกนะครับ
ค่ะซึ่งจริงๆแล้วก่อนหน้านี้กีฬามวยไทยก็เคยได้รับการบรรจุเข้าแข่งขันกีฬาระดับนานาชาติมาแล้วนะคะอย่างเช่น Asian Indoor Martial Arts Games Asian Beach Games World Combat Games World Games แล้วก็กีฬามหาวิทยาลัยโลกค่ะก็มีกีฬามวยไทยอยู่ในรายชื่อของกีฬาระดับนานาชาติค่ะ
คือถ้าถูกบรรจุจริงๆเนี่ยก็คงจะต้องเป็นกติกาแบบที่เราได้เห็นในภาพนะครับมีการ
ครับ
ค่ะ
สวมเฮดการ์ดมีการสวม สนับข้อศอกด้วยเพื่อ
ครับ
อุปกรณ์ป้องกัน
ป้องกัน ใช่ครับเพราะว่าอย่างที่ได้รู้กันว่ากีฬามวยไทยเนี่ยอาวุธค่อนข้างอันตรายแล้วก็มีความหลากหลายด้วยครับ
ครับ ก็ต้องดูเรื่องชื่อนะครับเพราะว่าตอนนี้อย่างเช่นในซีเกมส์เองก็มีนะครับหรือว่าแม้กระทั่งเอเชียนเกมก็มีแต่ว่าจะตัดคำว่าไทยออกหรือคำว่ามวยอย่างเดียวเพราะว่าหลายชาติเองเขาก็เคลมนะครับว่าเป็นกีฬาในภูมิภาคนี้นะครับ
ครับ